สวัสดีครับผู้ช่วยช่างนะครับคลิปนี้ผมก็จะพามาดูแนวทางการตรวจเช็คและก็ซ่อมเครื่องซักผ้า Samsung นะครับ เครื่องนี้นะครับลูกค้าแจ้งผมมาว่า แผงเสียนะครับแผงมันมีปัญหาสั่งงานไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับเปิดเครื่องแล้วก็ เหมือนกับว่าได้ยินเสียงคนไปกด stop อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คืออันนี้ลูกค้ารื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับก็คือลูกค้าบอกว่าแผงคิดว่าเป็นแผงเสียนะครับก็เลยสั่ง แผงวงจรนะครับจากออนไลน์นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เอามาให้ผมด้วยเหมือนกันนะครับแผงวงจรนะครับ ก็คือจะเป็น แผงแท้เลยแหละครับเนี่ยครับ แท้ของ Samsung เลย คราวนี้ซื้อแผงใหม่มาแล้วก็คือ มันไม่ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยยกเครื่องมาที่ร้านนะครับให้ผมเช็คให้ผมซ่อมให้นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสนี้นะครับมาถ่ายคลิปให้ดูกันนะครับเผื่อใครที่เจอปัญหาแบบเดียวกันใช้เครื่อง Samsung แล้ว มีปัญหาแบบเดียวกันอย่างนี้นะครับก็จะได้เอาแนวทางของผมนะครับไปตรวจเช็คไปซ่อมกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะให้ดูอาการมันก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ครับเดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องแล้วก็เช็คไปพร้อมๆกันเลยนะครับลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ เปิดเครื่องได้นะครับเปิดติดนะครับกดสตาร์ทเลยครับ นะครับสังเกตดูนะครับเมื่อกี้ เปิดเครื่อง ไฟตัวนี้จะวิ่งแค่แป๊บเดียวแล้วก็ มันขึ้นตัวเลขเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆอีกทีนะครับ มันค้างแล้วนะครับตอนนี้ปิดเครื่องก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กไฟแล้วก็ เปิดเครื่องให้ดูใหม่อีกครั้งนะครับ ครับเดี๋ยวมาเปิดเครื่องใหม่นะครับ เปิดเครื่องนะครับกดสตาร์ทครับ สังเกตนะครับกดสตาร์ทแล้วขึ้นตัวเลขเลยนะครับ แล้วก็มีเสียงมอเตอร์ทำงานอยู่หน่อยนึงนะครับ เนี่ยครับ เหมือนมีการชั่งผ้านะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็ มีเสียงกดเหมือนกด stop นะครับ เห็นนะครับ การนี้กดอะไรก็ไม่ได้นะครับสังเกตดูไฟด้วยนะครับ เผื่อใครมองไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตอนไฟมันวิ่งนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูใหม่อีกครั้งนะครับเปิดเครื่องนะครับ กดสตาร์ทสังเกตดูไฟด้านซ้ายมือนะครับ นะครับ ปุ๊บนิ่งแล้วนะครับ ตัวเลขขึ้นนะครับ ปกติมันก็ต้องมีการชั่งผ้าสักระยะหนึ่งนะครับ ถึงจะหยุดนะครับ แล้วก็มอเตอร์มันก็ต้อง ซ้ายขวาปกตินะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าหมุนแค่2รอบนะครับ ซ้ายรอบหนึ่งขวารอบหนึ่งแล้วก็หยุดเลยนะครับ ถ้าใครเจออาการนี้นะครับ อย่างแรกนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ เปลี่ยนตัว แผงวงจรนะครับ อยากให้เช็คตัวดูตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วนจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวไปดูด้านหลังเลยนะครับ ครับ ตัวที่ผมว่านะครับก็คือตัวนี้นะครับตัว pressure นะครับ ทำไมถึงให้ดูตัว pressure ก่อนนะครับ เพราะว่าโดยปกตินะครับ เครื่องซักผ้าอยู่ ตอนที่เรายังไม่ได้ซักนะครับแรงดันมันต้องหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแรงดันมันยังค้างอยู่นะครับ มันก็จะเหมือนกับว่า น้ำมากเกินไปนะครับ ก็ถ้าเราสังเกตนะครับ เหมือนกับว่า เราเอาน้ำใส่ในถังนะครับ จนเต็มอย่างเงี้ย แล้วเราไปเปิดเครื่องแล้วกดสตาร์ทนะครับ มันก็จะมีเสียงแบบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น อาการที่ว่าเปิดเครื่องแล้วมันเหมือนมีเสียงกด stop เนี่ย เท่าที่ผมเจอนะครับ คนอื่นเจอไม่รู้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเจอก็คือประมาณว่าตัว pressure มันเสียก็คือเหมือนแรงดันค้างนะครับ แล้วก็อย่างแรกที่อยากให้ลองทำดูนะครับ ถอดออกมานะครับ ตัวเนี้ย ถอดสายแรงดันก่อนนะครับ เผื่อบางครั้งนะครับ ตอนที่เราซักผ้าไปนะครับ พอน้ำได้ระดับแล้วเราซักเนี่ย บางทีมีเศษดินเศษสกปรกนะครับ ไปอุดตรงท่อแรงดันนะครับ คราวนี้เวลาปล่อยน้ำทิ้งนะครับ แรงดันมันก็ยังค้างอยู่ เพราะว่าอากาศมันไม่ได้เข้ามาในตัว pressure นะครับทำให้ เกิดอาการเหมือนที่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นลองถอดออกก่อนนะครับ แล้วทำการลอง สั่งซักดูอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดซักดูนะครับว่า จะซักได้ไหมนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องใหม่อีกครั้งนะครับ เปิดเครื่องแล้วก็กดสตาร์ทนะครับ เปิดเครื่องแล้วก็กดสตาร์ทนะครับ สังเกตดูถอดสายแรงดันแล้วนะครับ ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ จะมีเสียงมอเตอร์นะครับ สายขวาซ้ายขวาแล้วก็กด stop เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวใหม่เปลี่ยนลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะสั่งงานให้ดูนะครับ ว่า มันจะสั่งงานได้ไหมนะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับ นะครับ เปิดเครื่องใหม่อีกครั้งนะครับ กดสตาร์ทเลยครับ สังเกตหน้าจอนะครับมันจะวิ่งนะครับ เห็นไหมครับ ไฟก็ขึ้นลงขึ้นลงหลายรอบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองไปดูด้านหน้าดีกว่านะครับ ครับมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ คราวนี้ผมจะ สั่งงานใหม่อีกครั้งนะครับ เปิดเครื่องนะครับ กดสตาร์ทเลยครับ สังเกตนะครับไฟก็วิ่งนะครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับใบมันก็จะหมุนซ้ายขวานะครับ นี่ครับ ช่างผ้าได้นะครับ แล้วก็ เวลาขึ้นปกตินะครับ47นาทีนะครับ นะครับ แต่สังเกตดูนะครับตอนนี้น้ำไม่เข้านะครับ ตอนนี้นะครับระบบมันช่างผ้าได้แล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนสั่งงานนะครับ สั่งงานปกติแต่น้ำไม่เข้าเพราะฉะนั้นน้ำไม่เข้าเดี๋ยวเราต้องเช็คอาการน้ำไม่เข้าอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่า น้ำไม่เข้า เป็นเพราะอะไรเผื่อ อาจจะลืมเปิดก๊อกอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับตอนนี้ก๊อกผมก็ทำการเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไป สลับสายซ็อกเก็ตข้างหลังนะครับเพื่อ test ให้ดูว่า วาล์วน้ำมัน น้ำเปิดจริงหรือเปล่าน้ำไหลหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ น้ำเข้านะครับ แต่น้ำที่เข้าก็คือตอนนี้เป็นฝั่งน้ำยาผ้านุ่มนะครับเพราะว่าผมสลับสายไฟนะครับให้ไปต่อตัววาล์วน้ำยาผ้านุ่มแทน เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับว่าแผงมันเสียหรือไม่เสียโดยการ test ง่ายๆนะครับตอนนี้คือน้ำมันไหลเข้าแล้วนะครับลองกด stop ดูนะครับ ถ้ากด stop แล้วน้ำหยุดไหลนะครับ นี่เหมือนตอนนี้มันจะมีน้ำไหลอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นน้ำยาผ้านุ่มนะครับน้ำมันยังค้างอยู่ในกล่องนะครับ เอาออกเลยนะครับเดี๋ยวกดสตาร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทได้ stop ได้ก็แสดงว่าระบบจ่ายไฟไปวาล์วน้ำไม่มีปัญหานะครับแต่ที่น้ำไม่เข้านะครับ น่าจะเป็นที่ตัววาล์วน้ำเสียนะครับเพราะฉะนั้นเสีย ก็คือต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะครับสำหรับวาล์วน้ำ แต่ผมก็จะมีวิธีหนึ่งนะครับให้ไปใช้ชั่วคราวกันนะครับแล้วก็ สามารถประหยัดตังค์คุณได้นะครับอันนี้เป็นวิธีของผมนะครับใครทำก็ได้ไม่ต้องทำก็ได้นะครับผมไม่ได้เน้นว่า วิธีของผมเป็นวิธีที่ถูกที่สุดนะครับต้องทำตามผมทุกอย่างไม่ใช่นะครับผมถ่ายมาเพื่อให้ดูเป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวผมไปดูพาไปดูข้างหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นวาล์วน้ำ ที่มันทำงานได้เพราะว่านี่ไงใช่ไหมครับก็คือ เวลาเทสนะครับ นี่ เราอยากรู้ว่าแผงเสียไม่เสียง่ายๆก็คือสลับตัวซ็อกเก็ตเสียบนะครับหรือว่าแจ็คเสียบตัวเนี้ย ตัวนี้ดูก่อนนะครับตัวนี้เป็นวาล์วน้ำหลักนะครับตัวที่2น้ำยาผ้านุ่มตัวที่3เป็นตัวซักมือนะครับ ถ้าเกิดน้ำไม่เข้าเราอยากรู้ว่าแผงเสียหรือเปล่านะครับก็คือเราย้ายนะครับจากตัวนี้มานี่นะครับ เพื่อทดสอบว่าแผงวงจรจ่ายไฟไหมนะครับ ถ้าเสียบปุ๊บ กดสตาร์ทน้ำไหลกด stop น้ำหยุดเหมือนที่ผมทำให้ดูอ่ะแสดงว่า แผงไม่มีปัญหานะครับ วาล์วน้ำเสียอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับ อย่างที่สองนะครับถ้าเกิดว่า เอาสายไฟมาเสียบปุ๊บ น้ำไหลเข้าได้กด stop น้ำก็ยังไหลเข้าก็แสดงว่าแผงเสียนะครับกับอย่างที่สาม กดสตาร์ทแล้ว น้ำยังไหลไม่ไหลเข้า stop ก็ไม่ไหลเข้าอย่างเงี้ยครับคือทำยังไงน้ำก็ไม่ไหลเข้าอันนี้ก็เป็นแผงเสียเหมือนกันนะครับก็คือแผงเสียนะครับมันจะมีอยู่2อาการนะครับสำหรับระบบจ่ายน้ำก็คือเสียแบบที่ว่าปล่อยน้ำเข้าตลอดกับอย่างที่2ก็คือ น้ำไม่เข้านะครับ ก็จะมี2อาการเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าแผงเสียไม่เสียลองเช็คแบบที่ผมว่านะครับแค่สลับสายตัวเนี้ยดีกว่าไปหาเครื่องมือให้เสียเวลานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับที่เข้ามาดูก็ไม่ได้เป็นช่างนะครับอาจจะไม่มีเครื่องมือถ้าเกิดว่าไปหาซื้อเครื่องมือมันก็จะ เสียตังค์เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่า เครื่องมือนะครับดีๆหน่อยมันก็แพงกว่าวาล์วอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ลองเช็คแบบที่ผมทำดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปเสีย ตังค์ไปซื้อเครื่องมือแค่นั้นเองนะครับ ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับที่ผมบอกไว้จะได้ประหยัด ให้ไปใช้ชั่วคราวคืออะไรก็คือโดยปกตินะครับตัวนี้เป็นตัวระบบซักมือ คือถ้าเปิดฝามาแล้วจะมีระบบ ใช้มือซักอยู่ด้านบนนะครับสังเกตดูมันจะมีวาล์วอยู่3วาล์ว ตัวซักมือโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้ใช้กันหรือว่าใครใช้อยู่ ก็ จะบอกยังไงก็คือถ้าเกิดใครใช้อยู่อาจจะหยุดใช้ชั่วคราวก็ได้นะครับเพื่อมาใช้ ให้มันซักผ้าให้เสร็จก่อนนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะ ซักผ้าได้แป๊บหนึ่งวาล์วมันเสีย จนไม่สามารถทำงานจนจบได้เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยมีวิธีแก้ไขให้มันทำงานจนจบนะครับ ก็คือง่ายๆย้ายคอยตัวนี้นะครับ ตัวซักมือที่เราไม่ได้ใช้นะครับย้ายมาตัว วาล์วหลักนะครับแค่นี้เองนะครับแค่สลับย้ายมานะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายให้ดูนะครับว่าจะย้ายยังไงนะครับ วาล์วตัวนี้มันสามารถถอดได้นะครับบางตัวนะครับลองดึงดูเลยนะครับมันอาจจะนิ่มนะครับเห็นไหมครับตัวนี้สามารถถอดออกได้เลยครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ยังใช้ได้นะครับตัวนี้เราถอดนะครับนี่ แต่บางตัวนะครับ บางตัวมันถอดไม่ออกอาจจะต้องหาไขควงนะครับไขควงปากแบนอย่างนี้ทำการงัดนะครับงัดเสียบข้างล่างนะครับแล้วก็บิดนะครับอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือไม่มีไขควงก็หาอะไรแข็งๆแบบเหมือนกับ อะไรพวกเหล็กแบนๆหรือว่าอีโต้ที่แข็งๆหน่อยก็ได้นะครับงัดนะครับ นี่นะครับตัวนี้มันเสียนะครับผมแกะให้ดูนะครับสติ๊กเกอร์ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะแตกนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะครับ กับก็คือมันแตกเพราะฉะนั้นแตกเสียเราก็ไม่ต้อง เอากลับไปใส่นะครับ เราปล่อยไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้นะครับวาล์วหลักเราก็ เสียบเข้าไปแค่นี้เองนะครับง่ายๆครับส่วนตัวนี้เราปล่อยไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำการซักให้จบ แล้วก็ทำการซักให้จบนะครับ เสร็จแล้ว สมมติว่า ใครอยากเปลี่ยนใหม่นะครับก็เปลี่ยนไปเลยนะครับส่วนใครที่ คิดว่า ระบบซักมือขยี้ผ้าข้างบนนะครับ ไม่ได้ใช้งานก็ไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้ใช้ไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้งานให้ดูนะครับ อันนี้เสียบกลับเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยไว้เลยนะครับปล่อยไว้อย่างนี้เลยสังเกตดูนะครับน้ำมันก็ไม่รั่วนะครับ ไม่มีปัญหาเดี๋ยว บางคนสงสัยว่า ถอดออกน้ำจะรั่วหรือเปล่าก็อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้น้ำยังเปิดอยู่นะครับไม่รั่วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านหน้าเลยนะครับ ครับมาด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมเปิดฝานะครับแล้วกดสตาร์ทเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำพุ่งแรงมากเลยครับ ครับเนื่องจากน้ำมันพุ่งแรงนะครับเดี๋ยวปิดฝาไว้ดีกว่านะครับ นี่ครับกดสตาร์ทใหม่นะครับ โอเคเห็นไหมครับ สตาร์ทน้ำเข้านะครับ กด stop ดูนะครับหยุดเครื่อง หยุดนะครับ สตาร์ทมาอีกครั้ง นี่ครับเห็นไหมครับ ก็แสดงว่า ตอนนี้ เราสามารถใช้งานได้ชั่วคราวแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับแล้วก็วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับว่าถ้าเจออาการอย่างนี้นะครับควรทำยังไงนะครับเพราะว่าเหมือนหลายคนมีปัญหานิดหน่อยก็เปลี่ยนแผงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะเปลี่ยนแผงดูดีๆนะครับเพราะว่า ตัวแผงวงจรนะครับ จะแพงมากกว่าตัว pressure นะครับเพราะว่าตัว pressure อยู่แค่หลักร้อยเองส่วนตัวแผงวงจรนะครับอยู่หลักพันอันนี้ก็ลองตัดสินใจดูเอาเองแล้วกันนะครับว่า จะลองแบบไหนนะครับจะเหมือน เจ้าของเครื่องนี้หรือเปล่านะครับที่ว่า คิดว่าแผงเสียแล้วก็สั่งแผงใหม่เปลี่ยนสุดท้ายไม่งานมันไม่จบนะครับใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นลองเอาแนวทางผมไปใช้ดูนะครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องทำการ ทดสอบลองดูก่อนนะครับว่า มันใช้งานได้ปกติหรือเปล่ามีอย่างอื่นเสียหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้ก็คืออาการที่มีปัญหาก็คือลูกค้าแจ้งว่ามันไม่ทำงานเลยตอนนี้สามารถทำงานได้แล้วแก้ไขได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองระบบปั่นแห้งให้ดูด้วยดีกว่านะครับว่าสามารถปั่นแห้งได้ไหมนะครับ ทำการเปิดเครื่องเลยนะครับ เข้าโหมดปั่นแห้งนะครับ กดสตาร์ทเลยครับ อันนี้ที่เปิดฝาแล้วถ่ายได้ก็คือผมหลอกเครื่องซักผ้าไว้อยู่นะครับ ครับปล่อยน้ำทิ้งแล้วนะครับแสดงว่ามอเตอร์ drain ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวรอดูมันปั่นหรือเปล่าแค่นั้นเองครับถ้าปั่นได้ก็แสดงว่าจบนะครับอาการที่ว่า มีปัญหาไม่ทำงานเนี่ย เป็นที่ตัว pressure เสียเป็นที่วาล์วน้ำเสียแผงวงจรไม่เสียนะครับ ครับตอนนี้เริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ สังเกตดูมันเริ่มหมุนแล้วนะครับแต่ ตอนสตาร์ทเมื่อกี้ผมสังเกตดูนะครับมันสตาร์ทช้าไปหน่อยหนึ่งเหมือนกับว่าตัวสายพานมันหย่อนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ปรับตั้งเอาใหม่นะครับ แต่ตอนนี้จะให้ดูการปั่นแห้งก่อนนะครับนี่ครับก็แสดงว่า มันยังใช้ได้ปกตินะครับปล่อยน้ำทิ้งได้ปั่นแห้งได้นะครับ ก็ต้องขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับ แผงวงจรไม่เสียนะครับ ที่มีปัญหา กดสตาร์ทแล้วได้แป๊บเดียวเหมือนไปกด stop หรือว่าเครื่องมันค้างหยุดนิ่งไปนะครับ เป็นที่ตัว pressure เสียนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เจออาการประมาณ ข้างต้นนะครับ ก็ลองเอาวิธีของผมนะครับ ไปตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ